เออน่าเบื่อจังเลยวันนี้ ติ้งนิงเฮ้ย ใครมากดกิ่งหน้าบ้านเราอะเอาไปดูกัน ติ้งนิงวันนี้เธอมาทำอะไรหรอ เออฉันแค่อยากมาเล่นกับเธอที่บ้านเฉยๆน่ะเผื่อเธอเบื่อ โอ้ พอดีเลย เข้ามาสิ นี่ตามมาเลยนะ เดี๋ยวฉันขอนั่งที่โซฟาก่อน อ๋อ ฉันลืมไป เดี๋ยวฉันก็จะเอาคอมมาเล่นที่บ้านเธอด้วยนะ โอเค ตามสบายนะ โอเค โห เธอวางไอติมไว้ที่พื้นแบบนี้เลยเหรอเนี่ย เอิมไม่เป็นไรหรอก โอโอเค โอ้ยแม่เหล็กมันติด นี่เธอ เออเดี๋ยวเราไปเล่น เออเล่นกันในป่าไหม ฉันว่า ฉันว่าน่าจะสนุกนะ เออเธอกล้าไปเหรอ อืม ก็กล้าสิ จะไปกลัวอะไรล่ะ อืม ก็ ก็ได้ โอเค ฉันเก็บคอมก่อน โอเค ฉันเก็บละ ไปกันเดี๋ยวฉันนำไปเอง โอเค รอฉันด้วย